ออกห้างมา 7 ล้าน วันนี้มดขอเสนอขายอยู่ที่ 2,290,000 บาทครับ ไปครับ เราไปชมรอบๆตัวรถกันว่าคันนี้มีอะไรดีอะไรงามนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหา S-Class ใช้อยู่นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วน คันนี้มดภูมิใจเสนอมากๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้ใช้งานมาแล้วนะครับ 130,000 กิโลเป็นรถปี 2019 นะครับ มีประวัติศูนย์ครบชัดเจนทุกรายละเอียดนะครับ ที่สำคัญมดมี warranty นับตั้งแต่วันที่ออกรถกับมดนะครับ บริการซ่อมศูนย์ฟรี 1 ปีเต็มๆนะครับ นั่นบ่งบอกว่าผู้ซื้อเนี่ยครับเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยตัดกังวลเรื่องการซ่อมได้เลยนะครับ เพราะมีอะไรมดรับประกันเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ทางศูนย์บริการจะซ่อมและเปลี่ยนอะไหล่ให้คุณทันทีนะครับ คุณภาพก็คือศูนย์เบนซ์นี่เองนะครับ สามารถเข้าศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ได้ทุกสาขานะครับ อ่ะเหนื่อยเดี๋ยวกินน้ำก่อน อ่ะไปกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นความงามด้านหลังของเขานะครับ S350D เครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะครับ ปี 2019 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะไหมข้างหลังนะครับ นี่เลยกว้างนะครับ S-Class นี่เป็นรถที่ใหญ่มากๆนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า สามารถจะมีคนขับรถก็ได้หรือขับเองก็ได้นะครับ ที่นั่งด้านคนขับ และคนนั่งหลังเนี่ยกว้างมหาศาลมากนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะครับ ที่ขับสะดวกสบายมากๆนะครับ กับช่วงล่างที่เป็นถุงลม ถุงลมระบบไฟของคันนี้ทุกอย่างเครื่องยนต์สมบูรณ์ทุกจุดพร้อมใช้งานนะครับ โอ้มดครับ เลขไมล์แสนกว่าแล้วซื้อไปไม่ต้องซ่อมเหรอครับ เครื่องยนต์ดีเซลไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ผมเจอมาแล้ววิ่ง 300,000 โลนะครับ ครั้งที่แล้วขายไปคันหนึ่งนะครับ เลขไมล์160,000นะครับคันนั้นก็ลูกค้า happy ทุกอย่างเลยเพราะรถสมบูรณ์ได้รับการดูแลมาเป็นอย่างดี ไปครับไปชมออปชั่นกันคันนี้มีอะไรบ้าง 2,290,000 บาท ประตูมี keyless ให้นะครับ และมีกล้อง 360 รอบคันมาด้วยนะครับ มันเบลอไม่ชัดโทษทีนะครับ นี่ 310 ไปชมกัน ภายในคันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลมอคค่านะครับ นี่ครับเป็นความใหม่ของเขานะครับ ไปครับชมพร้อมๆกันครับ ไล่แผงประตูไปนะฮะ เบาะไอหนังสีดำตัดน้ำตาลนะครับ เครื่องเสียง Burmester ตัวท็อป high-end ของเขาแล้วนะครับ คอนโซลลายไม้น้ำตาลตัดหนังสีดำนะครับ เป็นความใหม่ของตัวรถ 2019 นะครับ ที่เจ้าของรถได้ดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ รถทุกคันที่มดคัดสรรมามดชอบความใหม่การดูแลรถนะครับ รถโทรมๆรถขาดการดูแลมดจะไม่รับนำมาเสนอขายต่อลูกค้าของมดนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมดอยากให้ลูกค้าของมดเนี่ยได้รถคุณภาพดีๆ ไปใช้ เห็นปีกเบาะไหมฮะ ปีกเบาะเนี่ยมีรอยแตกบ้างเล็กน้อย แต่ยังคงความเดิมของหนัง Mercedes-Benz อยู่ ยังไม่ได้ปรุงแต่งหรือเย็บใหม่พ่นสีทับอะไรไปนะครับ อยากคงความเดิม แต่ถ้าพี่ๆอยากให้มดเก็บงานให้เดี๋ยวมดเก็บให้นะครับ นี่ครับอยากคงความเดิมก็เดิมไว้อย่างนี้นะครับพวงมาลัยมันตินี่ พวงมาลัยนะฮะตัวหนังไม่มีรอยแหวนรอยขาดรอยย่นเลยนะครับ ใหม่นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ เบาะฝั่งคนนั่งข้างๆคนขับนะครับ สภาพเป็นอย่างที่เห็นตอนนี้เลยครับ นี่ครับ อันเนี้ยที่มดบอกว่ามันแตกเหมือนฝั่งโน้นนะครับ เป็นรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่รถมูลค่า 7 ล้านวันนี้เหลือเพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ ประหยัดเงินไปแล้ว 5 ล้านบาทนะครับ หลังคาสลูปมี 2 บานนะครับ และคันนี้ ซอกแอบให้ดูซอกนิดนึงไม่แอบหรอกให้ดูเลย ซอกเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ พี่ๆครับ นี่เป็นเบาะกว้างมากๆที่มดบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับน่องเอ็นขึ้นมาได้เบาะคู่นี้เดินหน้าไปสามารถปรับแทบจะเอนนอนได้เลยทีเดียวนะครับ ใครอยากดูฉบับเต็มๆเข้าไปใน YouTube มด789นะครับ มีรีวิวฉบับเต็มไว้อยู่นะครับกับเอนนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังคานะครับ ม่าน แล้วก็ม่านนี้ก็มี อันนี้มีม่านอยู่ แล้วก็จะมีม่านฝั่งแผงประตูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้าเปิดขึ้นได้หมดเลย ม่านมี1ตัว ด้านหลังซ้าย หลังขวาและตัวหลังนี้นะครับ นุ่มๆนะครับ ใหม่ฮะคันนี้ใครได้ไปครอบครองประหยัดเงินไปแล้ว 5 ล้านบาทถูกกว่าป้ายแดงนะครับ ปัจจุบันนี้ป้ายแดงเนี่ยถ้าจะหาดีเซลเนี่ยยากมากดีเซลนะ ตอนนี้เห็นขายตัว 580e 7 ล้านกว่าบาทนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Mercedes-Benz ใครเป็นแฟน S-Class อยู่แล้วนะครับ อยากจะเป็น S-Class คันเก่ามาเป็นรุ่นใหม่ W222 คันนี้ เชิญมาชมที่มด789 ได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้มดขอลาไปกับรถสวยๆนะครับ 2,290,000 บาทครับ รับประกันศูนย์1ปีสบายใจได้เลยครับ มากกว่าความไว้วางใจครับ